สวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่ติดตามกันใน YouTube Channel ช่องวิเคราะห์บอลวันนี้ by บอลเด่นนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 8 เมษายนนะครับ มีทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลมาให้เพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมคัด มาให้ทั้งหมด 8 คู่เลยนะครับ โดยแบ่งเป็นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษถึง 5 คู่เนาะ มีลาลิกาสเปน 1 แล้วก็บุนเดสลีกา 1 รวมไปถึง ลีกเอิงฝรั่งเศสคู่ปิดท้ายเวลาตี 2กับนีสนะครับ ระหว่างนีสเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ เริ่มต้นด้วยคู่แรกนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่นี้เตะกันไวนะครับ เวลา 6:30เนาะ ตอนเย็นก็ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแมนยูพบกับ เอเวอร์ตัน เรียนตามตรงนะครับว่าช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีเสียงนี่หายไปเยอะเลย เจอ PM 2.5 เข้าไปฝากเพื่อนๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ คู่นี้ rate เปิดมานะอยู่ 1 ลูกนะผมเช็คมาให้แล้ว แล้วน้ำก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ ให้อยู่ rate แมนยูต่อ 1 ลูก แล้วก็ over under เนี่ย ดูหลังบ้านมาให้อยู่ที่ 2 ลูกครึ่งนะครับ น้ำ 0.9 เนาะ ในลีกเนี่ยต้องบอกว่าเอเวอร์ตันเองอยู่อันดับ 16 นะครับ ก็ถือว่า 6 เกมหลังสุดเนี่ยชนะแค่นัดเดียว ยังไม่ดีนะครับ แล้วก็แมนยูเองอยู่ที่ 4 มี 53 แต้ม ก็ต้องลุ้น ว่าจะติด top 4 ไหม จะโดนแซงหรือเปล่า แต่ว่า 6 เกมหลังสุด ของแมนยูเองชนะไป 3 นัด แล้วมีสถิติการเล่นเกมเหย้า 14 เกมที่ผ่านมาเนี่ย ดีมากเลยนะครับ ชนะอยู่ 71.4% ส่วนเอเวอร์ตันเอง rate เกมเยือน 14 นัด ชนะอยู่เกมเดียวเองนะครับ แมนยูนี่แพ้ในบ้านแค่ครั้งเดียวเองนะ จาก 14 นัดหลังสุดนะครับ เกมล่าสุดที่เจอกันเป็นแมนยูเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ด ในเกม FA คัพนะครับอัดเอเวอร์ตันไป 3-1 แล้วก็ rate ต่อลูกควบนะครับทำเงินด้วย 10 นัดหลังสุดที่เจอกันในแมนยูเองก็แพ้เอเวอร์ตันแค่ครั้งเดียวเองนะครับ ส่วนใหญ่ก็ชนะแล้วก็เสมอเอเชียนี่ครับยังอยู่ในโซนทำเงินได้อยู่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมในบ้านของแมนยูเนี่ยยังไม่เคยแพ้เอเวอร์ตันเลยตั้งแต่ปี 2016 หรือยาวกว่านั้นนะครับ เกมล่าสุดแมนยูทำได้ดีนะ เกมที่เจอเบรนท์ฟอร์ด rate ต่อ 1 ลูกเจ้า เพราะว่าชนะ 1-0 ยังถือว่า เล่นดีนะครับได้รับการชมเชย เพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยไปเยือนนิวคาสเซิล แพ้แบบหมดรูปเลยนะครับ 2-0 เอเชียแฮนดิแคป 10 เกมหลังสุดแมนยูทำเงิน 6 ครั้งเสมอ 1 นะครับส่วนทีมเยือนเอเวอร์ตันก็ฟอร์มดี ไม่แพ้ใครมา 4 เกมติดละ เกมล่าสุดเล่นในบ้าน ยันเสมอสเปอร์มา 1-1 แล้วเกมก่อนหน้านี้ไปเยือนเชลซีทำได้ดีนะครับ เสมอ 2-2 rate รอง 1 ลูกทำเงินด้วย แล้วเขาเป็นทีมที่ชนะเบรนท์ฟอร์ดด้วยนะครับ ถือว่า เอเวอร์ตันมาทรงดีนะแมนยูวันนี้เล่นในบ้าน แต่ก็ได้เปรียบแต่ว่าอย่าประมาทเอเวอร์ตันนะครับ 10 นัดหลังสุดผลต่างประตูได้เสียแมนยูเหนือกว่านะครับแล้วก็ดู 5 เกมหลังสุด ยิงประตูเฉลี่ยเนี่ยใกล้เคียงกันเอเวอร์ตันดูดีกว่าเล็กน้อยแล้วก็ 3 เกมล่าสุด ผลงานเท่ากันเลยนะครับชนะ ทำได้ 4 ประตูเสีย 3 ผลต่างประตูได้เสียบวก 1 แล้วยิงประตูเฉลี่ยอยู่ 1.3 ประตูนะครับก็ถือว่า มีฟอร์มกันได้ที่ใกล้เคียงกันนะครับ เลยเปิดมาต่อลูกควบเนี่ยเป็นแมนยูทำเงินนะครับในบ้านด้วย แล้ว 2 ลูกครึ่งควบ 3 มีโอกาสโอเวอร์ ซึ่ง rate วันนี้นะผมให้อยู่แมนยูต่อ 1 ลูกเนาะแล้วก็ over under เนี่ย2ลูกครึ่งถ้าจะเชียร์บอลต่อก็ให้อยู่ต่อ 1 ลูกนะครับ แมนยูยังไม่มีคาเซเมโร่นะครับแต่ว่าเกมรุกเกมรับยังอยู่ในชุดเดิมชุดใหญ่แหละ ตกกลางก็มีเฟร็ดยืนคู่กับซาบิเซอร์นะครับมีพวกมาร์คัส แรชฟอร์ดบรูโน่ เฟอร์นันเดสแอนโทนีแล้วก็เวกฮอช ลาเฟลวารานยืนคู่กับมาร์ติเนสมีลูกชอกับวานบิชซาก้า แบ็กซ้ายแบ็กขวาแล้วก็เดเกอายืนเป็นผู้รักษาประตูนะครับ ส่วนทีมเยือน 4-5-1 เอเวอร์ตันวันนี้มาเยือนมีโอกาสเล่นเกมแพ็กรับเหนียวแน่น คว้า1แต้มกลับบ้านชัวร์เลยนะครับ ก็โนนักเตะที่น่าสนใจที่สุดของเอเวอร์ตันเนี่ยดูจะเป็นเกมรับอย่างตากอฟสกี้ คีนพวกนี้นะครับทำผลงานได้ดีแนวรุกก็เป็นโอนาน่าแม็กนิวแล้วก็อีโฟบี้นะครับ วันนี้เอเวอเรสต์เรตติ้งแมนยูเหนือกว่านะครับ 6.8 เอเวอร์ตันก็เหนียวแน่นเนาะตัวเจ็บก็มีแค่ โดมินิกคาเวิร์ดเลวินคนเดียวแต่คิดว่าน่าจะยังลงได้นะเป็นตัวสำรอง นะครับแล้วก็พวกเขายังไม่มีดูคูเร่ ส่วนแมนยูจะยังไม่มีคาเซเมโร่นะครับแล้วก็กานาโชเนาะ วันนี้ prediction ให้ชนะ 1-0 นะครับแมนยูผมก็มองว่าแมนยู น่าจะชนะ 1-0 นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาร์คัส แรชฟอร์ด อาจจะทำประตูนะครับเขาทำมาแล้ว15 ประตูนะ ส่วนเอเวอร์ตันเองคนทำประตูน้อยนะครับแล้ววันนี้เล่นในบ้านแมนยูเหนือกว่าทุกอนู เลทต่อ1ลูกเชียร์แมนยูเชียร์ได้ครับคู่ถัดมา3 ทุ่มนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์จะพบกับไบรตัน เลทเปิดมาราคาแปลกมากเป็นเลทราคาเสมอนะครับ แล้วก็ over under เนี่ยอยู่ที่2ลูกครึ่งเนาะ แล้วก็2ลูกครึ่งครบ3ด้วยสเปอร์อยู่อันดับที่5นะครับ6นัดหลังสุดฟอร์มดีนะ ชนะ3ครั้งเสมอ2แพ้1สถิติในบ้าน14เกมเนี่ยชนะ10แพ้4นะครับ ส่วนไบรตันเอง balance การเล่นเกมเหย้าเกมเยือนได้ดีนะครับ rate อยู่ที่ประมาณ 50% ใช้ได้เลยแล้วก็6เกมหลังสุด ชนะ3เสมอ2แพ้1เท่ากับสเปอร์เลยนะครับ พวกเขามีแต้มตามกันอยู่นะครับอันดับ5กับอันดับ6เนี่ยก็ ไบรตันก็น่าจะสู้ยิบตานะครับเพื่อหวังไปเล่นเกมบอลถ้วย ไม่ว่าจะเป็นการไปเล่นยูโรปาลีกหรือว่ามีโอกาสขึ้นไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเลยด้วยซ้ำไปนะครับ คู่นี้เจอเนี่ยสเปอร์ชนะเยอะกว่านะครับ10นัดหลังสุด สเปอร์ชนะไป6ครั้งสเปอร์ชนะไป7ครั้งนะครับแพ้3เกมล่าสุดสเปอร์บุกไปเฉือนไบรตันถึงบ้านเลย 1-0 คู่นี้เป็นบอลต่ำมา3นัดแล้วนะครับแล้วส่วนใหญ่สเปอร์ต่อ เกมล่าสุดสเปอร์ไปเยือนก็ไปต่อครึ่งลูกวันนี้เล่นในบ้านเลทดันเสมออาจจะเป็นเพราะว่าผู้จัดการทีมด้วยนะครับ และสเปอร์เองเกมล่าสุดบุกไปเจอเอเวอร์ตันทำได้เพียงแค่เสมอ 1-1 แล้วเกมก่อนหน้านี้ก็บุกไปเจอเซาท์แฮมป์ตันทำได้เพียงแค่เสมอ 3-3 แต่ต้องยอมรับนะครับว่าสเปอร์เองเนี่ยถึงแม้ว่าจะยังไม่มีผู้จัดการทีม นะครับคือมีแหละแต่ว่าโอเคมันไม่ใช่ big name นะครับ แต่ว่าสเปอร์เล่นในบ้านนี่ห้ามประมาทนะครับเพราะว่าสเปอร์เล่นในบ้านสถิติ ยังชนะอยู่นะพวกเขายังไม่แพ้ใครในบ้านมา5เกมติดแล้ว ตั้งแต่เกมล่าสุดที่แพ้อาร์เซนอลไป 2-0 นะครับ แล้วมีโอกาสยิงบอลต่ำด้วยสเปอร์ยิงทำประตูได้น้อยนะครับมีแฮร์รี่เคนคนเดียว ส่วนทีมเยือนไบรตันเนี่ยที่มา late แล้วมาเยือนแล้วเป็น rate เสมอเนี่ย หรือว่าถ้าเป็นมาเยือนเราก็อาจจะอยู่ใน rate รองปอแต่ว่าน้ำ 0.7 นะครับ คืออยู่ rate เสมอสวยสุดแต่ว่าไบรตันเองเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครมาทั้งหมด7นัดติดต่อกันแล้วนะครับแล้ว10เกมหลังสุดเนี่ย แพ้ฟูลแลมเกมเดียวนะครับการเล่นเกมเยือนของไบรตันเนี่ยหวังผลได้เลยนะครับพวกเขาเล่นเกมเยือน10นัด ไม่แพ้เลยนะครับเกมล่าสุดไปชนะบอร์นมัธมาด้วย 2-0 ไบรตันไปเยือนส่วนใหญ่ยังไม่เคยเจอทีมใหญ่เลยนะครับเหนือเหนือเลยก็มีเลสเตอร์ซิตี้ ทำอะไรไม่ได้เสมอมา 2-2 นะครับแล้วก็เอเชียนคัพเนี่ยยังเสียเงินอยู่นะ ผลต่างประตูได้เสีย10เกมหลังสุดไบรตันดีกว่านะครับยิงประตูเฉลี่ย2ลูกเลย ส่วนสเปอร์ 1.2 เองนะครับแล้ว5เกมหลังสุดไบรตันเหนือกว่า3เกมหลังสุด ไบรตันเสียแค่3ประตูนะครับทำได้10ประตูนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่มาเยือนแล้วเป็นราคาเสมอ นะครับ เลทเสมอหรือว่าเลทต่อปอเนี่ยสเปอร์มักจะทำได้ดีนะครับส่วนไบรตันเลทรองปอเนี่ยทำเงินเลยแหละ4จาก5เกมหลังสุด คู่นี้มีโอกาสออกบอลต่ำด้วยนะครับนั่นหมายความว่าทฤษฎีมันสวนทางกันเนาะ ก็ดูแล้วเนี่ยถ้าจะ แหมไบรตันก็พูดยากนะครับขออนุญาตดู detail สเปอร์ 3-4-2-1 ลงกันครบนะครับครูซอฟสกี้ซองฮึงมินแฮร์รี่เคนเนี่ยแนวรุกผมว่ายิง มีได้สกิปยืนคู่ฮอยเบิร์กแล้วก็มีฮิวโก้โยริสกลับมาแล้วด้วยมีทั้งเปริซิก ไดเออร์คือเกมรับสเปอร์น่าเป็นห่วงนะครับส่วนเกมเยือนของไบรตันเองเนี่ยผมว่าลุกรับเนี่ยไบรตันสู้ได้หมดมีทั้งมิโตมะ แม็กอลิสเตอร์นะครับมาร์ชกรฟคาเซโดดังเว็บสเตอร์เวลแมน เอสตูปินานสติลเล่หน้าเป้าอย่างเฟอร์กูสันเนี่ยนะครับ average rating เนี่ยวันนี้ยกให้ไบรตันนำด้วยซ้ำ 6.8 ต่อ 6.9 ส่วนตัวเจ็บสเปอร์ก็เพียบเลยนะครับไม่ต่ำกว่า 6 คน แถมลูคัสมูล่ายังโดนใบแดงเกมล่าสุดด้วยนะครับก็ถือว่าตัวเปลี่ยนน้อยนะครับสเปอร์ส่วนทีมเยือนเองก็ ผมว่าพร้อมกันทั้งทีมยังขาดแค่อดัมลาลาน่ากับเจเรมี่ซาเมียนโตแค่คนเดียวนะครับแต่ว่าถึงแม้ว่าไบรตันจะดีขนาดไหนวันนี้สเปอร์เป็นทีมใหญ่เนาะ ดาวรุ่งไม่ใช่นะครับซูเปอร์สตาร์ค้ำทีมเลยโดยเฉพาะข้างหน้านะครับ ขันเกมรับให้แน่นอีกนิดนึงแล้วบอลเปลี่ยนโค้ชผมยังชอบสเปอร์นะ วันนี้เจอไบรตัน rate พิสดารไปหน่อย rate เสมอเชียร์สเปอร์เชียร์ได้ครับ อีกคู่หนึ่งถัดมานะครับคู่นี้ผมชอบเหมือนกันนะน่าดูมากนะครับเวลา 3 ทุ่ม เบรนท์ฟอร์ดพบกับนิวคาสเซิลนะครับ rate เปิดมาวันนี้เนี่ยเป็น rate ราคาปอเนาะเป็นทีมเยือนนิวคาสเซิล มาเยือนแล้วมาต่อปอผมเช็คหลังบ้านให้แล้วก็ อยู่ใน rate นี้นะครับ over under ก็2ลูกครึ่งราคาไม่หนีเลย เบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับ9นะครับนิวคาสเซิลอยู่อันดับที่3ฟอร์มปัจจุบันนี้ต้องยกว่า6เกมหลังสุดนิวคาสเซิลเหนือกว่านะครับ ชนะ4แพ้2แล้วก็การเล่นเกมเยือนของนิวคาสเซิลเองเนี่ย ไต่ rank เนี่ยอยู่อันดับที่3ของลีกนะครับคือแพ้น้อย14ครั้งชนะ6เสมอ6แพ้แค่2ครั้งเอง ส่วนเบรนท์ฟอร์ดเองเล่นในบ้าน14เกมแพ้เกมเดียวถือว่าแข็งแกร่ง เหมือนกันนะครับ พวกเขาเจอกันครั้งล่าสุดที่บ้านนิวคาสเซิลเนี่ยนิวคาสเซิลกดเบรนท์ฟอร์ดเละเลยนะ 5-1 rate ต่อครึ่งลูกทำเงินนะครับสำหรับนิวคาสเซิล และภาพรวมในเบรนท์ฟอร์ดมักจะสู้นิวคาสเซิลไม่ค่อยได้นะครับ ชนะนิวคาสเซิลล่าสุดเลยก็คือเกมลีกคัพปี 2020 แล้วเอเชียได้กับทำเงินครั้งเดียวจากการพบกัน6เกมหลังสุดนะครับ นี่คือสถิติที่พบกันของเบรนท์ฟอร์ดเนาะ แล้วก็เกมล่าสุดเบรนท์ฟอร์ดก็เพิ่งบุกไปพ่ายแมนยูมา 1-0 นะครับแล้วเกมก่อนหน้านี้ทำได้เพียงแค่เสมอไบรตัน3-3เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าเกมในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยถือว่าแข็งแกร่ง พวกเขา10เกมหลังสุดรวมเกมอุ่นเครื่องด้วยนะครับที่เจอเซลตาบีโก้ แพ้อยู่2ครั้งในลีกไม่แพ้เลยนะครับแต่ว่า เกมการเล่นในบ้านมีพ่ายไปทำ 1-0 ในเกมเอฟเอคัพ นะครับส่วน2นัดนี้อาจจะไม่นับนะฮะเกมล่าสุดเสมอเลสเตอร์ 1-1 ในบ้านแล้วก็มี เอาชนะฟูลแลม 3-2 นะครับกำลัง ใจของเบรนท์ฟอร์ดเกมฮึดมีนะครับแล้วก็กองหน้าหวังผลได้ ทำประตูได้นะครับอีวานโทนี่ผมชอบ มากๆเลยต้องเรียนตามตรงนะครับตัวใหญ่ เล่นลูกกลางอากาศได้ดีแล้วเอเชียที่กับเบรนท์ฟอร์ดในบ้านเนี่ยทำเงินด้วยนะครับมาโดยตลอด ส่วนนิวคาสเซิลยังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนะครับพวกเขา4เกมหลังสุด เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษตั้งแต่12มีนาคมไล่ยาวมาจนเกือบเดือนถ้านับรวมเกมนี้ก็ทั้งหมด5นัดถ้าเก็บชัยชนะได้อีกก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ ถือว่าสุดยอดนะครับเกมล่าสุดเพิ่งบุกไปตบเวสต์แฮมมาด้วย1-5เอเชียนี่ครับทำเงินติดต่อกัน4เกมติดหลังจากที่ก่อนหน้านี้โซซัสโซเซนะครับเจอทั้งลิเวอร์พูล แมนยูแมนซิตี้แพ้รวด3นัดติดนะครับถ้าเจอทีมที่ผลงาน ใกล้เคียงกันเนี่ยต้องยอมรับว่านิวคาสเซิลเองสู้ได้นะ ถึงแม้ว่าอาจจะชนะไม่เยอะแต่ว่าสู้ได้นะครับถ้าไปเจอทีมโดดๆอย่างพวกแบบทีม big name แต่ว่านาทีนี้ผมว่า นิวคาสเซิลก็ พอจะสู้ได้ทุกทีมอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าเอเชียแฮนดิแคปอาจจะตกเป็นรองเบรนท์ฟอร์ดหน่อยเนาะในบ้าน แล้ว10เกมหลังสุดยิงประตูเท่ากันเลยนะครับ 1.4 1.5 เนาะ5เกมหลังสุดนิวคาสเซิลหนีแล้วนะครับยิงประตูเฉลี่ย2ลูก และ3นัดหลังสุดนิวคาสเซิลยิงประตูเฉลี่ย3ลูกเลยนะครับทำได้9เสีย2บวก7เบรนท์ฟอร์ดยังติดลบอยู่นะแนวรับยังมีปัญหาอยู่นะครับ แล้ว rate เปิดมาราคาปอนะผมว่าถือว่าไม่แพงนะครับสำหรับนิวคาสเซิลเนี่ยยังพออยู่ในเกณฑ์ทำเงินได้ด้วย แล้วเบรนท์ฟอร์ดเองวันนี้ถือว่าชุดใหญ่ตัวเจ็บยังมีอยู่ 3-4 คนนะครับแต่ว่า มาเช็คซาวเสียงแล้วยังมีพวกดัมสการ์ด นอร์การ์ดมีอีวานโทนี่เอมบูโมเจนเซน พินนอกก็เรตติ้งดีนะครับ7กว่ารายา มีอะไรพวกนี้นะครับถือว่าเกมรุกเกมรับ balance กันได้ดีเอเวอเรสต์เรตติ้งอยู่ที่ 6.8 ส่วนทีมเยือนนิวคาสเซิลเอง 4-3-3 ถือว่าชุดใหญ่เลยครับมีทั้งอรันแซงแม็กซิแมงนะครับอีซักนะครับกิมไรส์ลองสตาร์วิลล็อก เมอร์ฟี่ทริปเปียชาบอตแมนเบิร์นแล้วก็นิกป๊อปเอเวอเรสต์เรตติ้งเหนือกว่านะครับ 6.9 เนาะ วันนี้ตัวเจ็บยังขาดอยู่มิเกลเมรอนคนเดียวเลยแหละที่ผมมองว่านิวคาสเซิลอาจจะ ยังไม่ได้ใช้งานเขาฟอร์มดีด้วยนะครับแล้วก็คนที่ทำประตูได้เยอะก็คือเป็นมิเกลเมรอนนี่แหละครับของนิวคาสเซิล11 ประตูส่วนเจ้าบ้านวันนี้เบรนท์ฟอร์ดพึ่งไปที่อีวานโทนี่เต็มตีเลยนะครับ17 ประตูเข้าไปแล้วแต่ว่าวันนี้ดูแล้วน่าจะต้านทาน นิวคาสเซิลยากนะครับเพราะว่ามาเยือนแล้ว rate ต่ออยู่ประมาณสัก ราคาปอเนี่ยผมไม่กล้าให้เชียร์เบรนท์ฟอร์ดเลยถึงแม้ว่าอยู่ในบ้านเบรนท์ฟอร์ด คงจะสู้ยิบตาแต่ว่าน่าจะต้านทานนิวคาสเซิลไม่ไหว นะครับขออนุญาตเชียร์นิวคาสเซิล rate ต่อปอเชียร์ได้ครับคู่ถัดมานะครับอีกคู่หนึ่งก็น่าลุ้นเหมือนกันที่มอรินอกสเตเดียม3 ทุ่มวันนี้ วูฟแฮมตันจะพบกับเชลซีนะครับ เชลซีได้แฟรงค์ลัมพาร์ดมาคุมบังเหียนอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เคยคุมไปแล้วก็ออก ทำให้นักเตะหลายๆคนของเชลซีเนี่ย น่าจะคึกคัก อีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะเมสันเมาส์ลูกหลัก นะครับแล้วก็มีนักเตะอีก 2-3 คนที่อาจจะสะดุ้งเฮือกเลย เพราะว่าแลมพาร์ดไม่เคยเลือกใช้เลยนะครับ อีกเช่นนี้ครับวันนี้เนี่ย rate เปิดมาเชลซีมาต่อครึ่งลูกแล้วก็เวนเดอร์อยู่2ลูกควบ ยังไงแฟรงค์แลมพาร์ดต้องก็ต้องลูกทีมของเขานะครับให้ชนะอยู่แล้วอย่างน้อย 1-0 ผมชอบมากคู่นี้ขออนุญาตให้เป็น VIP เลย นะครับเดี๋ยวก็จะวิเคราะห์ไปเรื่อยๆเนาะ วูฟอยู่อันดับ 14 นะครับ 6 เกมหลังสุดชนะเกมเดียวถือว่าฟอร์มไม่ดี 14 เกมหลังสุดในบ้านแพ้ไปถึง 7 ครั้ง ส่วนเชลซีเองอยู่อันดับ 11 นะครับก็ถือว่าหนักเหมือนกันนะไม่ได้อยู่ครึ่งบนแล้วมาอยู่ครึ่งล่างแล้วนะครับ 6 เกมหลังสุดเชลซีชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 แล้วการเล่นเกมเยือนของเชลซี 14 เกมเนี่ยแพ้ไปถึง 6 ครั้ง rate ชนะอยู่ที่ 28% เท่านั้นเองนะครับ วูฟเองเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่สู้กับเชลซีได้ดีนะตั้งแต่ปี 2020 มาแต่ว่าเกมล่าสุดเนี่ยเชลซีที่อยู่ในฟอร์มไม่ได้ดีมากอะไรนัก กดวูฟคาบ้าน 3-0 นะครับ rate ต่อลูกควบทำเงินเชลซีเองเคยต่อวูฟราคาครึ่งลูกเหมือนกันนะครับในปี 2020 แต่ว่าวูฟทำได้ดีกว่า ชนะมา2-1นะครับภาพรวมวูฟยังทำเงินพอๆกับเชลซีนะทำเงิน 6 จาก 10 ครั้งหลังสุด ก็ถือว่า วูฟเองเนี่ยถ้าเน้นๆหน่อยน่าจะสู้ได้ดีนะครับสถิติมันฟ้องเนาะแต่ว่าวูฟเองปีนี้ไม่ดีนะครับเกมล่าสุดว่าเพิ่งไปแบ่งแต้มกับฟอเรสต์มา 1-1 นะครับไปเยือนเลยเสมอนะก็ไม่เสียเงินก็บุญแล้วนะครับเพราะว่าเตะมุมน้อยกว่าด้วยแล้วเกมก่อนนั้นนี้เล่นในบ้านพ่ายลีดมา2-4 มีฟุกชนะสเปอร์ 1-0 แล้วหลังจากนั้นก็แพ้นะครับก็แพ้ทั้งลิเวอร์พูลแพ้ทั้งนิวคาสเซิล นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเล่นในบ้านก็ถือว่าได้เปรียบเล็กน้อยวูฟเคยชนะทั้งลิเวอร์พูลมาแล้วนะครับแล้วก็ชนะทั้งท็อตแนมฮอตสเปอร์มาแล้วด้วยนะครับ ส่วนเชลซีเองเกมล่าสุดเจอลิเวอร์พูลทำได้ดีนะผมมองว่าเล่นที่แสมฟอร์ดบริดจ์ เสมอลิเวอร์พูลมา 0-0 เนี่ยเกือบที่จะทำประตูได้หลายครั้งแต่ว่าโอเคแหละโชคอาจจะไม่ได้เข้าข้างพวกเรานะครับ6เกมหลังสุดเชลซีก็แพ้แค่ครั้งเดียวก็คือแพ้กับแอสตันวิลล่า2-0ผมว่านี้ช่วยเอง นะครับเราก็คู่นี้มีโอกาสออกบอลต่ำเลยนะเชลซีก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีอะไรนะครับแต่ว่าน่าเชื่อว่าวันนี้บอลเปลี่ยนโค้ชมันน่าจะมีทีเด็ด 10 เกมหลังสุดวูฟทำประตูได้ดีกว่านะครับ5เกมหลังสุดเชลซีตีตื้นขึ้นมาเป็น 1.4 ประตูและ3เกมหลังสุดวูฟทำได้ดีกว่านะครับแต่ว่ายังเสียประตูเยอะเยอะอยู่นะฮะ rate เปิดมาราคาครึ่งลูกเนี่ยผมชอบเชลซี มากกว่านะครับแล้วก็วันนี้เนี่ย ตัวเกมรุกเกมรับของเชลซีเองก็ได้ทั้งเอ็นโกโลกองเต้ราฮิมสเตอร์ลิงเมสันเมาส์แล้วก็มีเอนโซเฟอร์เนสเจาเฟริกไคฮาวเวิร์ดลงกันครบ เกมรับก็มีทั้งคูริบารี่กลับมาแล้วนะครับเบนชิเวลริเจมโฟฟาน่าอาริซาบาลากาผมยังเชื่อว่าด้วยภายใต้ นักเตะชุดนี้เนี่ย แล้วเปลี่ยนผู้จัดการทีมใหม่เนี่ยเชลซีก็ถือว่าเป็นทีม big team อีกทีมหนึ่งนะครับถ้าเราไปดูฝีไม้ลายมือของนักเตะวูฟแฮมตัน พวกนักเตะระดับนูเนสนะครับซาราเบียเนโตโพเดนส์คุนย่าเนี่ยยังสู้ทางฝั่งเชลซีไม่ได้นะครับ rate เปิดมาวันนี้ในราคาครึ่งลูกถือว่าเบาๆสำหรับเชลซีแล้วเอเวอเรสต์เรตติ้งเหนือกว่าด้วยวันนี้prediction ให้เสมอ 1-1 นะครับ สำหรับผมเนี่ยผมมองแตกต่างเลยนะครับก็ยังไงอย่าลืมกด @dd6789 นะตามมาขอทีเด็ด VIP คู่ระหว่างวูฟแฮมตันกับเชลซีได้ครับ คู่ถัดมานะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ดึก 5 ทุ่มครึ่งที่เซนต์แมรี่สเตเดียมนะครับวันนี้เซาท์แฮมป์ตัน จะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เลยเปิดมาเช็คมาแล้วลูกครึ่งนะครับซิตี้มาต่อเนาะเราก็ over under 3ลูก เซาท์แฮมป์ตันดูแล้วฤดูกาลนี้น่าจะ หมด ไฟไปต่อแล้วนะครับพวกเขาอยู่อันดับ 26 เกมหลังสุดชนะเกมเดียว แพ้ไปถึง 8 นัดจาก 14 เกมหลังสุดในเกมเหย้านะครับ ส่วนซิตี้ยังอยู่ที่2นะก็ยังตามทีมอันดับ 1 อย่างอาร์เซนอลอยู่ มี 64 แต้มนะครับ 6 เกมหลังสุด ฟอร์มดีเยี่ยม ชนะ 5 เสมอเกมเดียวนะครับ <coughs> เกมล่าสุดเซาท์แฮมป์ตันทำไปเล่นไปนะพวกเขาเอาชนะซิตี้มานะครับ 2-0 ในเกมคาราบาวคัพ เลทลองลูกครึ่งครบ 2 ทำเงินเนาะแต่ว่าวันนี้น่าจะไม่พลิกโผนะครับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซิตี้มีสถิติที่ดีกว่าเซาท์แฮมป์ตันเยอะเลยนะครับเช่นครับก็ ยังพอทำเงินได้อยู่ถึงแม้ว่าจะต่อแพงนะครับ เซาท์แฮมป์ตันเกมล่าสุดบุกไปพ่ายเวสต์แฮมมา 1-0 ก็เสมอสเปอร์มาไม่เป็นผลนะครับยังไม่ชนะใครมา 4 เกมติดละ ส่วนซิตี้เอง 10 นัดหลังสุดเสมอ 2 ครั้งที่เหลือชนะหมดเลยนะครับเอเชียนะครับอยู่ในโซนทำเงินต่อ 2 ลูก เจอเบอร์ลี่ก็ยิงไป 6-0 นะครับต่ออาร์บีไลป์ซิกครึ่งครบลูก ยิงไป 7-0 แล้วเกมล่าสุดกดลิเวอร์พูลไป 4-1 เอเชียนะครับทำเงินนะครับแล้วผลตามประตูได้เสียเนี่ย3 นัดหลังสุดซิตี้เสียแค่ประตูเดียวนะครับยิงไปทั้งหมด 17 ประตู ยิงประตูเฉลี่ย 5.67 ประตูแล้วเลทเปิดมาต่อแค่ลูกครึ่งเนี่ย ผมว่าไม่ใช่ปัญหาสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยโฟกัสไปที่ทางฝั่งทีมเยือนเลยอยู่กันครบ เออร์ลิงฮาแลนด์ไม่ลงไม่เป็นไรนะครับแต่ว่ายังมีอัลวาเรสมีริยาดมาเรสเดอบรอยแจ็คกีลิต กุนโดกันเปรดี้ลงกันครบเอเวอเรสต์เรตติ้ง 6.5 กับ 6.9 นะครับวันนี้ prediction ให้ถล่ม 3-1 เลยนะสำหรับผมแล้วยังไงต้องเชียร์ทีมต่อ นะครับขออนุญาตต่อซิตี้เลทลูกครึ่งเชียร์ได้ครับอีกคู่หนึ่งลาลิกาสเปนตี 2นะครับซานเตียโกเบอร์นาเบลเรอัลมาดริดจะพบกับบียาร์เรอัลนะครับ วันนี้มาดริดมาต่อแค่1ลูกเองนะครับ over under 2ลูกครึ่งครบ3อยู่อันดับที่2นะครับเพิ่งเอาชนะ บาร์เซโลนามาเนาะผลงานกำลังดี ส่วนบียาร์เรอัลเองอยู่อันดับ6นะครับฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับ6เกมหลังสุดชนะไปถึง4ครั้งแต่ว่าในบ้านของมาดริดเองเนี่ย13เกมก็ยังไม่เคยแพ้นะครับ10นัดหลังสุดที่เจอกันมาดริดส่วนใหญ่ชนะเบียร์เรอัลนะครับเกมล่าสุดไปเยือนก็ชนะมา 3-2 เลทเยือนต่อราคาปอ ทำเงินนะครับมีแพ้เบียร์เรอัลแค่เกมเดียวแล้ววันนี้เล่นในบ้านด้วย มาดริดผลงานในบ้านเหมือนที่เรียนไปนะครับแล้วเกมล่าสุดก็ชนะบาร์เซโลนามา 4-0 ฟอร์มค่อนข้างดีเยี่ยมก่อนชนะบาร์เซโลนาก็ยิงโอเรอัลบายาโดลิดมา 6-0 นะครับส่วนทีมเยือนเบียร์เรอัลเองเกมล่าสุดชนะโซเซดาดมา 2-0 แล้วก่อนหน้านี้ไปเยือนโอซาซูน่าชนะ 3-0 นะครับ 10 เกมหลังสุดเกมเยือนนะแพ้แค่2ครั้งส่วนใหญ่ชนะแล้วเมื่อไหร่ที่ชนะทำเงินนะครับแต่ว่าวันนี้น่าจะต้านทาน มาดริดยาก นะครับแล้วมาดริดเองนะ3นัดหลังสุดผลต่างประตูได้เสียบวก9นะครับ ทำได้11ประตูเสีย2ยิงประตูเฉลี่ย 3.67 ถือว่าเยอะมากเลทเปิดมาต่อแค่1ลูกถือว่าไม่แพงนะ แล้วนี้ด้วย line up เนี่ยอยู่กันครบนะครับ 4-3-3 เนี่ย วินิชูจูเนียเบนเซม่านะครับบาเวเด้ชัวเมนี่มีโทนี่โครสยืนคู่กับลูก้าโมดริชด้วยแล้ว average rating 7ตัวเจ็บมีแค่เฟอร์นันเมนดี้คนเดียวส่วนทีมเยือน average rating อยู่ 6.7 นักเตะที่เล่นดีที่สุดในทีมวันนี้เนี่ยดูแล้วน่าจะเป็นฟอยนะครับเรตติ้งอยู่7เนาะเตอร์ราด 6.8 แค่นี้นะครับมีไม่เยอะแล้ว prediction ให้ชนะ 3-1 ด้วยวันนี้ชอบบอลต่อเหลือเกิน นะครับขออนุญาตเชียร์มาดริดเลทต่อ1ลูกเชียร์ได้ครับบุนเดสลีกากันบ้างนะครับ 2 ทุ่มครึ่งวันนี้ที่ยูโรป้าปาร์คสลิออง จะเป็นไฟบวกพบกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ไฟบวกวันนี้เลทเปิดมารองบาเยิร์นอยู่ลูกควบนะครับ over under 3ลูกควบเนาะ อยู่อันดับที่4นะไฟบวกเนี่ยมี47แต้ม นะครับ6เกมหลังสุดไม่แพ้เลยแต่ว่าบอลไปอยู่ทางเสมอซะเยอะแล้วก็ในบ้าน13นัดเนี่ยแพ้แค่ครั้งเดียว ส่วนบาเยิร์นมิวนิกเกมล่าสุดก็ไม่ดีนะครับต้องบอกว่าเปิดตัวโทมัสทูเกิลเนี่ย ก็เพิ่งแพ้ไฟบวกมานี่แหละ1-2แล้ววันนี้ต้องมาแก้มือกับไฟบวกอีกครั้งหนึ่งในเกมลีก ดูแล้วยังไงไฟบวกเองเนี่ยสถิติในบ้านมีแพ้ด้วยแพ้ยูเว่นะครับแล้วก็ในลีกก็ถือว่ายอดเยี่ยมเนาะในบ้านด้วยก็ไม่ค่อยแพ้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย10นัดหลังสุดที่เจอนะบาเยิร์นเพิ่งแพ้เกมที่แล้วครั้งเดียวเองแล้วก็เป็นเกมบอลถ้วยนะครับเดฟโพคาวเนาะ บาเยิร์นเองก็ดูแล้ววันนี้มาเยือนในสถิติเกมเยือนของเขามีแพ้กับบักแพ้เลเวอร์นะครับ วันนี้ดูแล้วก็น่าจะเป็นงานยากเพราะว่าไฟบวกเองน่าจะทำการบ้านได้ดีแต่ผมยังเชื่อมั่นอยู่นะว่าบาเยิร์นเองน่าจะไม่แพ้ไฟบวก2นัดติดอ่ะ ผลต่างประตูได้เสีย3นัด5นัดหลังสุดมาเนี่ยบาเยิร์นเหนือกว่าด้วยนะครับ แล้วก็เลทเปิดมาลูกควบลูกครึ่งเนี่ยทำเงินมาโดยตลอดเลยในราคานี้เนาะ line up ออกมาก็มีทั้งชูโปโมติงโทมัสมุลเลอร์นะครับมีซาเน่แล้วก็มีโคเมนกลับมาแล้วเนาะมีคิมมิชโกเรสกา คันเซโรปาวาเดลิกเดวิสซัมเมอร์อยู่กันครบตัวเจ็บก็ยังไม่มีเอมเรลไนเออร์อูปาเมกาโนติดโทษแบนใบแดง ลูคัสเอลเดงเรสคนเดียวนะครับส่วนเจ้าบ้านไฟบวกคนที่เล่นดีเลยนะชอบดูเป็นโดอันนะครับกับกิโรริชรวมไปถึงกริฟโฟด้วยเนาะปีกขวาเนี่ย ผู้รักษาประตูแล้วก็กินเตอร์ก็เล่นดีนะครับ 6.94 เซนเตอร์เชื่อผลงานได้นะครับ prediction คิดเหมือนผมเลยบอลต่อวันนี้มาแน่นะครับจบเกมให้ไฟบวก พ่ายบาเยิร์น 3-1 คิดเหมือนผมเลยนะครับเลทต่อ ลูกควบเนี่ยทำเงินมาโดยตลอดแล้ววันนี้ต้องแก้มือนะครับก็ไม่น่าพลาดนะครับสำหรับ โทมัสทูเกิลสำหรับบาเยิร์นมิวนิกเลทต่อลูกควบลูกครึ่งเชียร์ได้ครับคู่สุดท้ายนี้ทีมอันดับที่8ของลีกเอิงจะเปิดอาริอันริเวราพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงทีมอันดับที่1นะครับ เรียกทดไว้นิดนึงว่าเกมล่าสุดเนี่ยแมสซี่โดนโห่มานะครับแล้วก็มีข่าวเลย นะครับว่ามีโอกาสย้ายทีมไป เป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับค่าเหนื่อยนะครับ แล้ววันนี้เลทเปิดมาเยือนต่อให้ครึ่งลูกเนี่ยมีโอกาส เพราะว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงช่วงหลังๆมา เอเชียนี่กับไม่ทำเงินมา4เกมติดแล้วนะครับล่าสุดเล่นในบ้านแพ้ลียงด้วย 1-0 วันนี้มาเยือนเนี่ยขออนุญาตข้ามแบบไวๆเลยคาใจนะครับมีเมสซี่เพียงคนเดียวนะครับที่เป็น ตัวแบก นะครับแล้วที่เหลือเนี่ยเป็นนักเตะที่ เป็นดาวรุ่งนะครับแล้วก็มีโยกมาเล่นแผน 3-5-2 เนาะ ต้องเรียนตามตรงแบบนี้ แล้วก็เจ้าบ้านเองเนี่ยพร้อมหมดเลยนะตัวเจ็บไม่มีเลยมีแค่ดิออฟคนเดียว ส่วนทีมเยือนยังไม่มีทั้งมาโก เวรอตติเซอร์จิโอ รามอส เนม่า เอ็มบัปเบ้ก็ยังไม่พร้อมลงนะครับ prediction ให้เสมอ 1-1 สำหรับผมเนี่ยต้องยอมรับตามตรงว่านีดไม่แพ้ใครเลยนะครับ10เกมหลังสุด ส่วนปารีสแซงต์แชร์กแมงเองแพ้มา2นัดติด แล้วนะครับก็ต้องยอมรับว่าปารีสเองเนี่ยมาเยือนแล้วก็ราคามาต่อครึ่งลูกอ่ะ3นัดหลังสุดยังติดลบอยู่เลยทำประตูไม่ได้เลยนะครับ1ลูกก็ยังทำไม่ได้ แล้วก็เลทเปิดมาต่อราคาครึ่งลูกไม่ทำเงินเลยคู่นี้น่าจะเป็นคู่ที่ผมให้พลิกโผนะเพราะผมให้ตามใจตัวเองผมยังเชื่อว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเลทมาเยือนนี้ต่อให้ครึ่งลูกทีมอันดับที่1เนี่ย แพ้มาแล้ว5นัดแล้ว6เกมหลังสุดยังเก็บชัยชนะได้อยู่ นะครับเลทต่อครึ่งลูกเชียร์ปารีสเชียร์ได้ครับ ก็อย่าลืมกด @dd6789 นะครับตามมาขอทีเด็ด VIP คู่เชลซีกันได้เนาะแล้วก็มีบอลชุดให้ด้วยนะครับบอลชุดเพิ่งแตกไปแล้วก็มีซูเปอร์ VIP ให้ด้วยเดี๋ยวเราไปทวนดูกันบ้างนะครับว่าคืนนี้8คู่ผมให้ทีเด็ดคู่ไหนกันไปบ้าง เอาละครับ วันศุกร์ที่8เมษายนฟุตบอลเยอะเลยนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็มากันตั้งแต่ หัวค่ำเนาะวันนี้คู่เด่นนะครับเป็นแมนยูกับเอเวอร์ตันคู่นี้ผมชอบ แมนยูนะ แมนยูเนี่ยเลทเปิดมาราคา1ลูกเนี่ยขออนุญาตเชียร์แมนยูเชียร์ได้นะครับ คู่ที่2เป็นสเปอร์นะครับกับไบรตันเลทเปิดมาคู่นี้นะราคาแบบตกใจอะราคาเสมอนะครับถ้าราคาเสมออย่างนี้ผมยังชอบสเปอร์นะครับน่าจะสู้ได้ คู่ที่3เบรนท์ฟอร์ดกับนิวคาสเซิลนะครับผมชอบนิวคาสเซิลนะ มาเยือนนะทุกราคายืนได้หมดเลยนะครับเชียร์นิวคาสเซิล คู่ที่4เป็น VIP นะครับก็อย่าลืมกด @dd6789 มาเนาะเป็นวูฟ กับเชลซีคู่นี้น่าเชียร์นะครับก็กด @dd6789 ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ คู่ถัดมาเซาท์แฮมป์ตันจะพบกับซิตี้นะครับผมว่าต่อซิตี้ได้ทุกราคาตามที่เพื่อนๆชอบแต่ถ้าผมชอบลูกครึ่งนะครับขออนุญาตเชียร์ซิตี้เชียร์ได้ครับ อีกคู่หนึ่งเรอัลมาดริดกับบียาร์เรอัลนะครับคู่นี้ชอบมาดริดนะครับฟอร์มกำลังดี เลทเปิดมาราคาประมาณ1ลูก เชียร์มาดริดเชียร์ได้ครับ อีกคู่ถัดมาเป็นไฟรบวร์กพบกับบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้บาเยิร์นน่าจะมาแก้มือนะครับเพิ่งแพ้มา 2-1 ในเกมเดฟโพคาวันนี้ก็ เชียร์บาเยิร์นมิวนิกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็ค rate แป๊บหนึ่งลืม rate ต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับก็ขออนุญาตเชียร์บาเยิร์นมิวนิกเชียร์ได้ครับ คู่สุดท้ายนีซกับเปเชนีซไม่แพ้ใคร10 นัดติดเลยเปเชนี่ฟอร์มไม่ดีนะครับช่วงหลังๆมีปัญหาทีมด้วยแต่ว่าผมยังชอบเปเชมากกว่าเนาะศักยภาพทีมดูแล้ว ซุปเปอร์สตาร์เยอะเมสซี่ก็ลงด้วย rate เปิดมาต่อแค่ครึ่งลูกเชียร์ปารีสแซงต์แชร์กแมงเชียร์ได้ครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นทีเด็ด8คู่ประจำวันเสาร์ที่8นะครับก็ยังไงอย่าลืมกด @dd6789 ตามมาขอทีเด็ด VIP กันได้นะครับมีจัดบอลชุดแล้วก็บอลซูเปอร์ VIP สำหรับสมาชิกด้วยนะครับวันนี้ผมขอให้เฮงๆรวยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆเนาะก็วูฟกับเชลซีเนี่ยเน้นๆเลยนะครับคู่นี้ก็นานๆจะมีทีเด็ดแบบนี้ใสๆมาให้สักครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ